นัตถิ สันติ ปรัง สุขัง อันความสุขอื่น ยิ่งกว่าความสงบไม่มี สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมอาจารย์ปู่ วันนี้ก็จะได้นำนิทานตำนานพระเจ้าห้าร้อยชาติมาเล่าสู่กันฟัง ตอนนี้เป็นตอนที่สิบห้า มีชื่อเรื่องว่า ปูทอง ในการละครั้งหนึ่ง <laughs> อีกแล้วนะครับ นานมาแล้ว ณ หนองใหญ่แห่งหนึ่งนะใกล้กับป่าหิมพานต์โน้น ก็มีปูทองและขนาดใหญ่มาก เท่ากับลานนวดข้าวตัวหนึ่ง ลานนวดข้าวนี่เมื่อก่อนเขาเรียกว่านวดข้าวเนี่ย ก็จะต้องมีเอาฟางข้าวที่มีเม็ดข้าวด้วยเนี่ยมากองแล้วก็ให้วัวหรือควายนั่นแหละเดินวนไป ก็แสดงว่าต้องมีอย่างน้อยเนี่ยก็กว้าง กว้างอย่างน้อยก็คงสิบเมตร ยาวสิบเมตรเนี่ยแสดงว่าปูตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องตรงมีตัวใหญ่เนี่ยนะขนาดกว้างอย่างน้อยๆก็คือสิบเมตรเนี่ยยาวสิบเมตรเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่แหละโดยประมาณนี้ ใหญ่ถือว่าใหญ่มาก โอ้โหบอกว่าเท่าลานนวดเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเป็นลานนวดขนาดใหญ่ก็ต้องใหญ่กว่านั้น แต่ตัวนี้เอาเป็นว่ากระผมเอง เห็นว่าลานนวดธรรมดานวดข้าวเนี่ยนะนวดข้าวเนี่ยก็ตัวเล็กสุดก็แล้วกัน ก็ถือว่า สิบเมตรคูณสิบเมตรเนี่ยหรือว่าก็เท่ากับห้าวาคูณห้าวาเนี่ยจะคิดง่าย ก็มีปูทองตัวหนึ่งเนี่ยขนาดเท่าลานนวดข้าว อาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งหนึ่ง ปูทองตัวนี้จับช้างกินเป็นอาหาร แสดงว่าตัวใหญ่ ไม่ไม่ใช่ขนาดสิบเมตรคูณสิบเมตรแล้วนะเพราะว่าถ้าขนาดใหญ่เนี่ยก็จะถือว่าใหญ่มาก เพราะว่าลานนวดข้าวเนี่ยตาขนาดเล็กๆจะอยู่ประมาณนั้นสิบเมตรคูณสิบเมตร แสดงว่าปูทองตัวนี้เนี่ยต้องมีขนาดใหญ่มากๆนะก็อาจจะคนทั้งหมู่บ้านต้องเอาข้าวมากองรวมกัน เป็นลานนวดข้าวเนี่ยก็อาจจะมีขนาดถึงห้าสิบเมตรคูณห้าสิบเมตรเลยทีเดียวกว้างมากๆตัวใหญ่มากๆสามารถจับช้างเป็นกินเป็นอาหารได้เนี่ยปูทองตัวนี้ชอบจับช้างกินเป็นอาหารเสมอเลย จนพวกช้างขยาดไม่กล้าพาช้างเนี่ยลงไปในหนองน้ำแห่งนั้นอีกเลยหนองน้ำใหญ่การละครั้งหนึ่งนะครั้งนั้น นางช้างตัวหนึ่งพอมีท้องก็ลีออกจากโขลงไปอยู่ณภูเขาแห่งหนึ่ง จนตกลูกเรียบร้อย ตกลูกก็คือคลอดลูกนั่นแหละเรียบร้อย และลูกช้างตัวนั้นมีรูปร่างใหญ่ ที่โตเลยแหละ ดุจภูเขาอัญชัน เขาเขาเปรียบไว้ มีบริวารมาก ต่อมาต่อมาได้นางช้างตัวหนึ่งเป็นเมีย ลูกช้างตัวนี้นะซึ่งน่าจะเป็นช้าง อ๋อ เป็นเป็น เป็นเอกอุเลยแหละเพราะว่าอยู่ๆก็คืออยู่ๆโตตัวโตใหญ่ขึ้นมาเลย เขาเรียกว่าเหมือนดุจภูเขาเลย แล้วก็ได้ช้างตัวหนึ่งนะมาเป็นเมีย แล้วมันเกิดความคิดขึ้นมาว่า จะจับปูทองตัวนั้นให้ได้ เพราะว่าช้างเนี่ยตั้งแต่ปู่ย่าตายายของช้างบรรพบุรุษเนี่ยโดนปูทองเนี่ยถ้าไปหนองน้ำเนี่ยโดนปูทองเนี่ยจับกินเป็นเสมอเลยเรียกว่า เป็นเป็นความแค้นก็ได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายกับเหล่าช้างได้ ช้างเนี่ย จริงๆแล้วเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ไปล่าเนื้อสัตว์นะ นะเป็นกินในส่วนของผลหมากรากไม้เท่านั้นเองเท่าที่เคยเห็นเนี่ยช้างเนี่ยจะไม่ค่อยไปจับเสือมากินหรือไปจับกวางมากินจับเต่ามากินจับอะไรสัตว์เนี่ยไม่เห็นก็จะเป็น กินแต่พืชผักผลไม้เท่านั้น แต่ปูเนี่ยมาจับช้างกินเนี่ย จนจนเรียกว่ามันหลายชั่วอายุคนแล้ว ก็โดนกินไป เพราะฉะนั้นมาถึงเนี่ยพญาช้างตัวนี้ก็แล้วกัน มันเกิดความคิดว่าจะจับปูทองตัวนั้นให้ได้แหละ จึงพา พึ่งชาแม่กับเมีย ที่ลงจากเขาตรงนู้นนะนะที่เคยไปอยู่เขาตรงนู้นนะลงมา มาหาโขลงช้าง ก็เท่ากับคือครอบครัวใหญ่ที่อยู่ข้างล่างนี่แหละ เมื่อพบพ่อแล้ว ได้แจ้งความในใจให้ทราบ พ่อนั่นก็บอกว่าพ่อก็บอกว่าอย่าเลยลูกเอ๋ย อย่าเลยอย่าเลยลูกเอ๋ย พญาช้างผู้เป็นพ่อห้ามทันที ถึงยังไงเจ้าก็จับมันไม่ได้หรอก พญาช้าง ก็ตอบ ช้างผู้เป็นพ่อไปว่า แต่ข้าจะพยายาม ลูกช้างยืนกรานตามความตั้งใจของมัน ขอให้พ่อ คอยดูกันแล้วกัน พญาพญาช้างลูกช้างตัวนี้ที่ตัวใหญ่มโหฬารเนี่ยนะเกิดเป็นช้างพิเศษขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ย มีความยิ่งใหญ่ในตัวแหละมีบริวารแล้วแหละ เขาเรียกว่ามันอาจจะเป็นอภิชาติบุตรของช้างในโขลงช้างณขณะนั้น ครั้นแล้วมันไปแอบอยู่ใกล้หนองน้ำที่ปูทองตัวนั้นอยู่เนี่ยคือสร้างวีรกรรมจับช้างกินครั้งแล้วครั้งเล่าหลายชั่วอายุคนมาแล้วเนี่ยจนช้างเนี่ย แทบจริงๆอ่ะช้างกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันแต่นี่ ปูปูตัวนี้กลับชอบเอาช้างกินไปไม่รู้เท่าไรเป็นเท่าไรแล้ว พวกช้างนะแล้วก็เรียกพวกช้างมาพร้อมกันแล้วถามขึ้นว่า ปูใหญ่ตัวนั้น มันจับพวกเรากินเวลาลงไปในหนอง หรือเวลาเที่ยวหาอาหาร หรือเวลาขึ้นจากหนอง นะก็ประชุมกันแหละเรียกว่ามีการประชุมเรียกพวกช้างต่างๆที่ดูแล้วเนี่ยไม่ใช่ช้างแก่เฒ่าอะไร ก็พอที่จะมาเรียกประชุมปรึกษาหารือกันได้ก็ถาม นะ คนที่ช้างที่อยู่ประจำในที่นั้นนะก็ได้ให้ข้อมูลเลยว่า มันจับเวลาขึ้นจากหนองน้ำ เวลาเราเล่นน้ำเสร็จแล้วเนี่ยขึ้นจากหนองน้ำ มันก็จับเรา พวกช้างตัวหนึ่งก็บอก พญาช้างตัวนี้ก็บอกว่าถ้าเช่นนั้น พวกท่านจงพากันลงไปในหนองนั้น อาบน้ำกินน้ำแล้วรีบขึ้นมาก่อน เราจะขึ้นมาทีหลัง พวกช้าง พอได้ยินนัดแนะกันตรงนี้จากพญาช้างตัวนี้แล้ว นะก็โอเคตกลงกันเป็นที่เข้าใจว่าต้องอาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเลยกันแล้วกันเพราะว่าปูเนี่ยมันจะจับกินก็ตอนที่ขึ้นจากหนองน้ำนะพญาช้างบอกว่าจะขึ้นมาเป็นตัวสุดท้าย นะ พวกช้างก็ได้ทำตามคำสั่ง ฝ่ายถึง ปูใหญ่กับปูทองตัวนี้แหละ ก็ชูก้ามหนีบเท้าช้างตัวนั้นไว้นะดุจคีมใหญ่นะ หนีบ เหมือนแท่งเหล็กเลยนะนะ และเมื่อนางช้างนางช้างผู้เป็นเมียเห็นดังนั้น ก็รีบไปยืนคอยอยู่ไปคอยดูเนี่ยอยู่ริมฝั่งด้วยหวังว่า ช้างจะลากปูขึ้นฝั่งได้ แต่ไม่เป็นไปดังใจนึก ปูกลับฉุดช้างเข้าปากของมัน ปูนี่ตัวใหญ่จริงๆขนาดพญาช้างนี่ตัวใหญ่ขนาดเท่ากับภูเขาเนี่ยนะอันชันเนี่ยยังลากไปกินได้ ลากเข้าปากแหละ ช้างผู้กล้าหาญนะ ดิ้นรน ขอให้พวกช้างช่วย แต่ไม่มี ตัวใดกล้าเข้าช่วย มีแต่พวกกลัวตายหนีไปสิ้น แม้นางช้างผู้เป็นเมียของมัน ก็คิดจะวิ่งหนีเสียอีกด้วยซ้ำไป <laughs> คือช้างนี่คิดบางทีก็ขี้กลัวนะนะ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ดุร้ายอะไรโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาเป็นช้างที่กินผักพืชผักผลไม้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยที่จะทำลายสัตว์อะไรยกเว้นว่าหวงฝูงหวงลูกหวงเมียนั่นแหละ พอดีช้างผู้เคราะห์ร้ายร้องบอกว่า ปูทอง ตายาว หนังแข็งเหมือนกระดูก ไม่มีขนเหมือนสัตว์อื่น ได้หนีบเรา เธออย่าทิ้งเราผู้เป็นคู่ชีวิตเสียเลย ช้างตัวนี้นะครับ ก็บอกร้องออกมาเนี่ยเอ๊ฟังเนี่ยเราก็ฟังกันต่อไปว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นว่าปูทองตายาว หนังแข็งเหมือนกระดูก ไม่มีขนเหมือนสัตว์อื่นได้หนีบเรา เธออย่าทิ้งเราเป็น เอ่อเราซึ่งผู้เป็นคู่ชีวิตจะเลยก็คงจะบอกเมียของตัวเองนั่นแหละ นางช้างหยุดชะงักหันมาปลอบผัวว่า อันนี้เป็นการพูดระหว่างผัวกับเมียละ จวนเขาเรียกว่าจวนเป็นเรื่องที่ฉุกละหุกแล้วเป็นเขาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเรื่องเป็นเรื่องตายแล้ว ดูซิว่านางช้างผู้เป็นเมียจะพูดว่าอย่างไง มันพูดว่า พี่เป็นที่รักของน้องอย่างยิ่งยิ่งกว่าปฐพี เป็นพญาคชสาร มีกำลังถึงหกสิบแรง น้องจะไม่ทอดทิ้งพี่หรอก พี่ไม่ต้องกลัวพี่ทนเอาหน่อย เดี๋ยวน้องจะอ้อนวอนปูทองให้ ว่าแล้วนางก็อ้อนวอนปูทองด้วยเสียงอันหวานว่า บรรดาปูที่เที่ยวแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทร และแม่น้ำคงคา ยมุนา ข้าพเจ้าเข้าใจว่า ท่านนี่แหละประเสริฐกว่าสัตว์น้ำทั้งหมด ขอท่านจงปล่อยสามีข้าพเจ้าเถิด เมื่อปูทองได้ยินเสียงหวานของนางช้างดังนั้นก็เกิดใจอ่อนลงทันทีเนี่ยปูแสดงว่าปูนี่ก็ คงจะไม่ค่อยมีใครไปพูด เสียงหวานเสียงเพราะอย่างนี้นะคนบางคนก็เหมือนกัน ไม่ค่อยมีใครให้เกียรติ ให้เกียรติในการพูดดีพูดเพราะด้วยทั้งๆที่เป็นคนมีอำนาจนะ มีอำนาจก็เพราะไม่เคยฟังใครก็ได้อาจจะเป็นไปได้ มันก็ใจอ่อนลงทันทีมันคลายก้าม เสียทันทีลืมนึกไปว่าพญาช้างจะทำร้ายตน ฝ่ายพญาช้างครั้นเห็นเป็นโอกาสเหมาะดังนั้น ก็รีบยกเท้ากระทืบลงกลางหลังมันเต็มแรง ปูเนี่ยมันจะมีกระดองเป็นเรียบๆข้างหลัง กระดองปูทองเนี่ยแตกกระจาย มันก็สิ้นใจตายหมดฤทธิ์เดชไปในบัดดลนั้นเลย เนาะ แล้วพญาช้างก็ส่งเสียงเลยชัยโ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 ยเราชนะแล้วเนี่ยนะ พญาช้างส่งเสียงร้องลั่นขึ้นด้วยความดีใจ เรารอดตายแล้ว ฝ่ายพวกช้างเมื่อได้ยินเสียงร้องของพญาช้าง ก็รีบออกมาดู และได้ช่วยกันเอาซากปูนั้นขึ้นมาบนบก แล้วช่วยกันเนี่ยกระทืบเสียจนแหลกละเอียดก็คงจะแค้นมานานแล้ว พอเห็นอย่างนั้นก็ได้ทีเลย ช่วยกันลุมประชาทัณฑ์แม้จะตายแล้วก็ยังประชาทัณฑ์อีก เรียกว่ารวมรวมเท้าแหละ รวมเท้าเหยียบกระทืบ ช้างนี่เขามีเท้าใหญ่ๆนะแล้วน้ำหนักเยอะก็คงจะเหยียบแหลกเลยแหละนะด้วยความเจ็บแค้นใจที่มีมานานแสนนานที่ เรียกว่าเหล่าช้างทั้งหลายที่ในโขลงช้างที่อยู่แถบเนี้ยโดนกินไปไม่รู้กี่ชั่วอายุแล้วล่ะ ส่วนก้ามปูใหญ่ทั้งสองข้างได้หักออกจากกระดอง แยกกันอยู่ เวลาฝนตกลงมา ก้ามปูทั้งสองก็ลอยไปตามแม่น้ำคงคา ก้ามหนึ่งลอยไปกลางทะเล อีกก้ามหนึ่งลอยไปติดอยู่ที่ท่าพระราชวัง ก็เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเมืองนั้นได้เสด็จไปพบเข้า ก็จึงรับสั่งให้นำขึ้นไปทำเป็นตะโพนตั้งชื่อว่าตะโพนอันนี้นะตั้งชื่อตะโพนนี้ว่าอาจิกะ ส่วนก้าม ที่ก้ามปูนะก้ามปูเนี่ยที่ไหลไปกลางทะเลนั้น พวกอสูรอสูรพวกยักษ์พวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ได้เอาไปทำเป็นกลองใหญ่ชื่อ อาลมุนนะออ่างเนี่ยนะสระอาลอลิงมอม้าสระอุลอลิง เนี่ยเราอาจจะอ่านว่าอานมุนแต่ผมจะอ่านว่าอารมุน ภายหลังเมื่อพวกอสูรทำสงครามแพ้ พระอินทร์แล้วหมายถึงว่าอสูรเนี่ยจะทำสงครามแพ้พระอินทร์ ได้ทิ้งกลองนั้นไป พระอินทร์ทรงรับสั่งให้ หามกลองนั้นไปไว้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์เนี่ยอยู่เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ให้พวกเทพบริวารทั้งหลายเนี่ยเมื่อชนะศึกแล้วก็หามไปไว้ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นแหละ กลองนั้นเวลาตีมีเสียงดุจฟ้าลั่นนะ ดังนั้นคนโบราณจึงชอบบอกเด็กๆเสมอว่า เมฆลั่น นะฟ้าลั่นนั่นแหละคือเสียงกลองของพระอินทร์ละ คติจากนิทานเรื่องนี้ ในโลกนี้ ไม่มีใคร เก่งเกินใคร คนที่ว่าเก่งที่สุดนั้น สักวันหนึ่งต้องมีคนเก่งกว่า มาปราบให้กลายเป็นผู้พ่ายแพ้อย่างยับเยิน หมดความเก่งแน่ๆ ไม่ต้องสงสัย และก็มันเป็นไป ตามนั้นแหละ